สวัสดีค่ะ วันพระในเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพระในเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด สี่ วัน ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม แปด ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีเถาะ สอง วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีเถาะ สาม วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น แปด ค่ำ เดือน สิบสอง ปีเถาะ และวันพระวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบสอง ปีเถาะ และวันนี้ตรงกับวันลอยกระทงด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือวันพระในเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คติธรรมวันพระนี้ ถ้าอยากจะชำระก็ขอให้ชำระกิเลสตัณหา ที่มีอยู่ในใจของเรา อย่าไปชำระบาป บาปนั้นชำระไม่ได้ ถ้าไม่อยากจะรับผลของบาป ก็อย่าไปทำเสียตั้งแต่วันนี้ พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ